สวัสดีครับแม่นุชครับ
สวัสดีค่ะ
ครับแล้วก็ขอสวัสดีท่านผู้ชมทุกๆท่านครับ ผมเขยอีสานใต้ครับวันนี้ก็มาติดตามแนวทางความฝันโค้งสุดท้ายของแม่นุชครับในงวดของวันที่ สิบหก ตุลาคม หกสิบเจ็ด ครับท่านผู้ชมครับ วันนี้ก็อยู่กับแม่นุชแล้วก็แม่ของลุงเหี่ยวครับท่านผู้ชมก็คือคุณยายเนาะครับ
จ้า จ้า
ท่านผู้ชมบางท่านอาจจะจำคุณยายได้เช่นกันเนาะครับ
จ้าจ้า
คุณยายก็มาอยู่กับคุณแม่นุชแล้ว
มาอยู่แล้ว
ครับเพราะว่าไม่มีใครแล้วเนาะครับคุณแม่นุชก็เป็นลูกสะใภ้ก็ดูแลคุณยายตลอด
จ้า จ้า
ครับก็ถือว่าได้บุญเนาะแม่เนาะ
จ้าจ้า
ครับ
ก็ดูแลคนเฒ่าแล้วเนาะก็มีคนเมืองกับเมืองลาวติ
ครับ ครับ
ขายของไปนำกับเมืองไปนำไป เฮ็ดจังได
อืมครับ อ่าโค้งสุดท้ายนี่คุณแม่นุชว่าคุณแม่ได้แนวทางแล้ว
จ้าได้แล้ว
ครับ อ่าเดี๋ยวให้คุณแม่เว้าความฝันให้ เอฟ ซี เพิ่นฟังเนาะ
จ้า
ครับว่าคุณแม่ฝันว่าจังไดแล้วก็เห็นเหตุการณ์ในความฝันเห็นอีหยังแน่ครับท่านผู้ชมครับ
จ้าจ้า
สำหรับคุณแม่นุชเองก็เลขเข้ามา สองงวดติดแล้วเนาะแม่เนาะ
สองสามงวดแล้ว
สามงวดแล้วครับสามงวดแล้วเนาะ
จ้าสามแล้ว จ้า
ครับถ้างวดนี้เข้าอีกก็เป็นงวดที่สี่
จ้า
ครับโอเคครับเดี๋ยวให้คุณแม่เริ่มเว้าเลยเนาะครับ
จ้า
ครับผม
อันแม่ก็นั่งอยู่บ้านแล้วเนาะก็มีคนบ้านแม่เองนี่ล่ะ บ้านแม่เองนี่ผู้ชายคนเฒ่าดอกเพิ่นก็ย่างมามาย่างมาบ้านแม่นี่ล่ะ ย่างมาเพิ่นก็ว่านางเอ้ยนางเพิ่นว่าเพิ่นเอิ้นแม่นางเนาะนางเอ้ยนางเพิ่นว่า อันพ่อ อันปู่มีนาปู่สิให้โตเด้อจักสองไร่เพิ่นว่าจังซี่เอ้า ปู่สิให้เฮ็ดหยังพี่น้องปู่ก็มีลูกหลานก็มีเขาสิบ่ด่าบ่ปู่คือสิมาให้หนูหนูบ่แม่นญาติพี่น้องก็เลยว่าบ่แม่นลูกแม่นหลานคือสิให้ก็เลยว่าเอ้ากับปู่ก็อยากให้ซื่อๆอยากให้โตนี่ล่ะโตก็ไปเฮ็ดกับบักหานเด้อเพิ่นว่าเฮ็ดกับอันแฟนแม่นะ
ครับ
ไปเฮ็ดนาปู่ยกให้เลยนาอยู่ทางพูนเพิ่นว่าเพิ่นยกให้นะบัดนี้แม่ฝันสองสาวเด้ก็ยกให้ปุ๊บแม่ก็ดีใจหุ่มๆๆว่าเขาเอาหน้าให้เนาะบัดแม่บ่บ่มีหน้าหน้าได้โตแม่เองนี่บ่คือคนบ่มีหน้านะบัดเพิ่นก็เอาให้สองสองไร่แม่ก็ดีใจตื่นสะเดิดขึ้นปุ๊บบัดนี้ก็ โอ้ยได้หน้าดีใจแฮงบัดก็นอนไปอีกเสือบนึงอีกฝันฝันว่าเจ้าของพูนไปพูนไปบุรีรัมย์พูน ไปบุรีรัมย์บัดนี้ จักไปหยังดอกบัดนี้ป้านั่นเพิ่นเว้าขึ้นมาเนาะแฟนเก่านะป้าอันเป็นพี่พี่ของผัวเก่านะเพิ่นว่าโอ้ยนุชเอ้ยกับมึงมาแล้ว อันมึงกูสิให้เขามึงเด้อบาดนี้เขาอยู่เทิงเหล้าพุ่น เต็มเลยเพิ่นว่าเขาเต็มเหล้าเลยมึงมาโดนๆมึงมาเทื่อนึงนี่สิให้เขาไปขนเอาเลยเด้อเพิ่นว่า บัดนี้รถก็มีรถให้ใส่เพิ่นว่าจังซี่มีรถให้มึงมึงบ่มีรถมามึงก็เอารถคันนี้ไปเลยเพิ่นว่าเพิ่นว่าจังซี่นะเอาคันไหนล่ะป้าเอาคันนี้ล่ะนี่จอดอยู่เฮือนนี่เอาไปเลยเพิ่นว่าจังซี่นะบัดเพิ่นก็เลยว่า
ครับ
ขนเอาเทิงเหล้าแล้วเรียบร้อยก็ไปเอาอยู่ตารางน้ำเด้อตารางนี่เขางามงามเด้ป้าเป็นคนคาดไว้เลยเพิ่นว่าคาดไว้มิดก็งามอิหยังก็งามให้ไปเอาอยู่ตารางสอบหนึ่งต้นนี้อยู่ตารางเหล้าเด้เพิ่นว่าสอบหนึ่งเลยเพิ่นว่าจังซี่แม่ก็ดุดเข้าไปตารางเหล้าแม่ก็ไปเห็นข้าวสอบหนึ่งงามงามข้าวนั้นอยู่ในถุงปุ๋ยแม่แม่ก็ไปเปิดมึงถุงโอ้ยคือเม็ดงามแต่ป้านั่นแหละกูคัดอย่างดีเลยได้นี่เพิ่นว่าป้าคัดอย่างดีเลยให้ตัวเอาไปเด้อในกระสอบข้าวนั่น
ครับ
มันมีเลขอยู่หกศูนย์แดงจึ้งครึ่งเลยเด้แต่บ่ฮู้ว่าสิเป็นจังไดแนวแนวความฝันเนาะ
อืม ครับ
แดงจึ้งครึ่งเบอร์หกศูนย์นั่นบานเพิ่นว่าเอาขึ้นรถคันนี้แม่ก็ขนขึ้นรถได้เต็มมาเลยได้รถรถมันทะเบียนมันน่ะเจ็ดหนึ่งหนึ่งหกทะเบียนมันน่ะ
ครับ
แม่ก็ขนใส่แม่ก็ดีใจโอ้ไผเลยสิขับเมื่อส่งแม่ก็เลยว่ามีมีคนขับก็มีวัยรุ่นคนหนึ่งมันขึ้นขับมาเลยแม่ก็ดีใจนางมาก็จะเดินขึ้นเลยแม่โอ้ยในในความฝันนั่นแม่ก็เลยเข้าใจว่าเลขแม่สิเข้าอันตอนตอนอีหยังบ่แม่นโค้งสุดท้ายคือสิเข้าครั้งแรกบ่ที่แม่ฝันตองวดนะคือสิเข้าตัวนั้นเพราะว่าแม่ก็ซื้อลอตเตอรี่ไว้แล้วนะ
ครับ
เออซื้อสี่สามสี่แปดนั่นไว้แล้วคือสิเข้าตัวนั้นคือสิออกตัวนี้แม่ก็บ่เข้าใจคือกันแม่ก็เลยเอาแนวทางตัวนี้ล่ะเจ็ดหนึ่งหกนี่
ครับ
กับหกศูนย์นี่เจ็ดหนึ่งหกคือป้ายทะเบียนรถขนเข่าบัดนี้หกศูนย์คืออยู่ในกระสอบเข่าเลยหกศูนย์นี่แดงเลยเด้แต่เพิ่นบอกว่าอยู่รางน้ำอีกใต้ตารางเหล้าเด้อเพิ่นว่าอันมันอยู่ในกระสอบเข่าหกศูนย์น่ะ
ครับ อืม ครับครับ
แม่ก็เลยเอาตัวนี้ล่ะ
คุณแม่ก็ฝันประมาณนี้
<coughs> จ้าประมาณนี้ล่ะแม่ฝัน
ครับ ก็ถือว่าเป็นฝันที่ดีเนาะแม่เนาะ
จ้าดีแม่ว่าฝันดีเลยเด้
ครับ เพราะว่าอยู่ๆคุณแม่ก็ฝันว่ามีผู้เฒ่า
เออผู้เฒ่า
เพิ่นมาหาอยู่บ้าน
จ้ามาหาอยู่บ้าน
เพิ่นมาบอกว่าสิแบ่งที่ดินให้
จ้าแบ่งหน้าให้ที่หน้าให้
ที่นาบ่ครับ สองไร่
สองไร่
ครับ หลังจากนั้นคุณแม่ก็ตื่นแล้วก็
ตื่น
ในความฝันน่ะคือฝันเพิ่มเติมอีก
ก็ฝันอีกช่วงหนึ่งอีกจังซี่นะ
ครับ ฝันว่าได้กลับไปบ้านเก่า
จ้า
ครับ หลังจากนั้นก็ไปเจออ่า
เจอญาติพี่น้องทั้งผัวเก่านะจ้า
ป้า ครับ ก็คือแม่เอิ้นว่าป้าบ่ครับ
ป้าเอื้อนป้า
ครับ เพิ่นก็ได้เตรียมข้าวสารครับท่านผู้ชม
เขาให้เขาใส่รถใส่หยังให้เลย
ให้กระสอบหนึ่ง แล้วเพิ่นก็เลือกไว้ให้อย่างดีเลยครับ
จ้า
แล้วในกระสอบข้าวนะครับท่านผู้ชม คุณแม่นุชก็ได้เปิดเบิ่งมีแต่เม็ดงามๆครับ
จ้า
แล้วก็ตรงกระสอบข้าวนี่คือมีตัวเลขเขียนกำกับไว้ว่าหกศูนย์ครับตัวสีแดงเนาะแม่
จ้าหกศูนย์ ตัวสูสีแดงเลยในกระสอบ
ครับ คุณแม่นุชเห็นชัดเจนครับ
จ้า
แล้วเพิ่นบอกว่าเพิ่นเอารถให้นำคันหนึ่ง
จ้าเอารถเอาขึ้นใส่รถมาเลยเพิ่นว่า
ครับ แล้วก็มีคนขับให้นำ
มีคนขับปลอม
ครับ ทะเบียนรถก็คือเจ็ดหนึ่งหก
จ้า
ครับ คุณแม่ก็ได้เอาข้าวใส่รถคันนั้นขนมาที่บ้านเนาะ
จ้า จ้า
ครับ ก็คือยังไม่ถึงบ้านก็ตื่นก่อน
จ้าตื่นก่อน
ครับ คุณแม่นุชบอกว่าอ่า ฝันแบบนี้ฝันดีมากได้สิ่งของได้ข้าว
ได้ของได้ข้าวได้หยังแม่ก็เลยสงสัยอยู่ว่าที่เขาโค้งอันตองงวดถึงโค้งสุดท้ายแม่ก็ว่าเลขแม่นะ
ครับ ครับ คลิปต่องวดของคุณแม่นุชก็คือเลข
สามสี่แปด
สามสี่แปดคุณแม่นุชซื้อลอตเตอรี่เก็บไว้เป็นที่เรียบร้อยด้วยเนาะแม่เนาะ
จ้ะ ซื้อแล้วห้าใบห้าใบ
รอบนี้ห้าใบเลย
<laughs> จ้ะห้าใบ <laughs> เออ
ครับ สามสี่แปดครับคลิปต่องวดของคุณแม่นุชถ้าท่านผู้ชมท่านใดชอบตัวเลขของคุณแม่ที่พูดให้ฟัง
จ้ะ จ้ะ
ก็ลองแคปหน้าจอเก็บไว้แล้วก็ อ่าลองเอาไปซื้อดูเนาะแม่เนาะแต่ที่แน่ๆคุณแม่นุชเนี่ยจัดไปแล้วห้าใบลอตเตอรี่ครับท่านผู้ชม
จ้ะลองซื้อดู จ้ะแล้วก็ฝันอย่างนี้
ครับ
อ่า
ตัวเลขสำหรับความฝันนี้ครับของคุณแม่ก็คือตัวนี้เนาะ
จ้ะตัวนั้นน่ะ
ครับ นี่ครับท่านผู้ชมครับฝันแม่นุชเนาะครับ
อ่า
ตัวเลขก็คือทะเบียนรถคุณแม่ตีใส่ทะเบียนรถยนต์ที่ขนข้าวกลับมาเนาะ
จ้ะ จ้ะเราต้อง
ครับก็คือเจ็ดหนึ่งหกครับ
จ้ะ
เจ็ดหนึ่งหกให้ระวังเจ็ดหนึ่งเก้าครับสำหรับเลขหกเนาะครับอ่าแล้วก็เห็นตัวเลขที่กระสอบข้าวสีแดงครับ
จ้ะ จ้ะ
คุณแม่บอกว่าให้กันเก้าศูนย์ได้ด้วยครับท่านผู้ชม
จ้ะ
ก็คือเห็นหกศูนย์ระหว่างเก้าศูนย์ครับฝันแม่นุชครับอันนี้ก็คือโค้งสุดท้ายของคุณแม่ครับ
ค่ะ
ก็มีประมาณนี้เนาะแม่ครับก็ให้ท่านผู้ชมทุกท่านครับใช้วิจารณญาณในการรับชมครับทุกสิ่งทุกอย่างที่คุณแม่นุชเล่ามาก็คือแนวทางความฝันถ้าชอบก็ค่อยนำไปประกอบการเสี่ยงโชคครับ
จ้ะ
ช่วงถ่ายทำคลิปอยู่ตอนนี้เนาะครับฝนก็ตกปล่อยๆ
จ้ะจ้ะ
ครับถ้าเสียงดังหรือว่ารบกวนยังไงก็ขอโทษขออภัยท่านผู้ชมไปด้วยครับ
จ้าจ้าฝนตก
ครับในรอบนี้คุณแม่ ในงวดนี้เนาะคุณแม่ก็ค่อนข้างที่จะ มั่นใจ
เออมั่นใจแม่ว่าจะถูกหวยอีกไม่รู้ตัวไหนแหละอยู่ในเนี่ย
ครับ ครับ
<laughs> จ้ะ
ก็ให้พิจารณาดูเอาเนาะแม่ครับ
จ้าจ้า
ก็มีประมาณนี้ครับ
จ้า
ผมก็จะขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้ครับ ขอให้ท่านผู้ชมทุกท่านครับเงินไหลนองทองไหลมาไม่เจ็บไม่จนครับไม่ต่ำกว่าคนไม่จนกว่าใครกันทุกคนทุกท่านครับ
จ้าจ้า
แล้วก็ขอบคุณแม่นุชด้วยครับที่มาแบ่งปันแนวทางเนาะแม่เนาะครับเอาแม่อวยพรให้ เอฟ ซี เพิ่นจักหน่อยนะ
จ้าจ้าขอให้ เอฟ ซี ทุกคนโชคดีเบิดทุกคนเด้อค่ะให้ถือเลขถือหวยรางวัลที่หนึ่งเด้อค่ะเบิดทุกคนเลยค่ะ
ครับ สาธุครับแม่
อ่า